<laughs> โอ้ยพี่น้องครับ สวัสดี ลืมบันทึกคลิป จบแล้ว กระเบื้องเงี้ยกินปลานิ่นจนบ่เบิดย่างแต่กลางพี่น้องเนี่ยเอา ไปสิตัวนี่พี่น้องบ่เนี่ย จบคลิปไปแล้วพี่น้องว่าเนี่ยนี่ยังอยู่ โอ้ยน้ำบ่าวมัดฟ้าเพื่อนเนียง เฮ็ดแล้วบัดเนี่ย เปี้ย แกง แกงน้ำไม่สมใส่ไก่จนมาเบิดพี่น้องครับเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดเนี่ย โอ้คลิปนี้ร้อยร้อยสี่สิบบาทเด้อพี่น้อง คักเด้อ เอาย่างหนึ่งไก่พี่น้องครับมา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  ลืมกดบันทึก อืม อืมโอ้ย เฮ็ดจังซี่ก็เฮ็ดเป็น จบเปียได้อยู่คลิปคลิปช็อตพี่น้องครับ มึงต้องช็อตเอาแต่ว่าบ่ได้กินหลายด้วย นิดเดียว เอา จะคำสองคำพี่น้อง มังเดินฟ้า ปลานิ่นแม่ไข่พี่น้อง โอ้ อยากว่าเป็นภาษาอังกฤษได้ป่ะเนี่ย โอ้ โอ้ กลางหลายเลยพี่น้องเนาะ จักสิบ้างเลย หนึ่งปลา ย่างหนึ่งไก่ เนาะ ระบบกล้องผมก็มีหลายอย่างอยู่นะครับ ซับซ้อนอยู่เลยครับ เรียกก็ลืม <laughs> แต่กดแต่กดปุ่มบันทึกสิเป็นสีแดง สีแดงอยู่ด้านหน้า แต่ว่างานผมใส่ไป บังหนึ่งนะพี่น้องครับ มันมิงเมื่อสิเนี่ย แต่ผมก็พลาดหลายทีแล้ว ในเรื่องบันทึกคลิปนี่แหละ ตอนอยู่บ้าน โอ้ยคลิปนี้ไงพี่น้องครับเบิดเลย <laughs> อืม คลิปงามๆบ่ไหมงานแฮงเสีย อืม งานสัมภาษณ์ สุภาพสตรีจังซี่ มันตกใจจังเลยวันนี้ผู้สาว <laughs> ผู้งามๆ <laughs> โอ้ยมันคัก อืม อืม เอาพี่น้องครับผม ได้อยู่ห้านาที นี่ ยังอยู่ อืม หนึ่งไก่ หนึ่งไก่หนึ่งปลา อืม เมื่อไรตอนเล่มพี่น้อง คลิปนี้ อ่ะแค่ตัวคลิปหน้าครับพี่น้องครับ อยู่ดีแม่ง ขออภัย ขออภัยขออภัย อืม ครับผม อืม